สวัสดีค่ะ เข้าสวน by ดร.ฝนนะคะ วันนี้เราพากันมาที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะคะ ก็จะพากันมาชมสวนคุณลุงสุชาติสุวรรณกาศนะคะ ก็ร้านมัลเบอรี่เลอกองแลนะคะ ตามกันมาได้เลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีการแปรรูปนะคะ สินค้าต่างๆจากมัลเบอรี่นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำเมนูอาหารที่ทำจากมัลเบอรี่นะคะ แล้วก็น้ำดื่มต่างๆ ซึ่งอร่อยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นการปลูกมัลเบอรี่แบบว่าให้มันโค้งเข้าหากันนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำค้างนะคะ
อันนี้จะมีกระต่าย
กระต่าย
แต่ก่อนเรามี
หลายตัวเลยอ่ะ
20 ตัว ปรากฏว่า เราไม่ได้เทคอนกรีตพื้น
มุดออกมา
มันขุดดิน ปรากฏว่าเราก็เข้าใจว่ามันขุดดินเพื่อออกลูกมัน
ที่ไหน
ที่ไหนได้มันนานนะวันนั้นเข้ามันขุดดินหายไปเลย หายจ้อยแล้วนี่เอามาใหม่ นั่นก็จะเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยไส้เดือน แล้วก็ จะมีอันนี้ก็เศษอาหาร เศษอาหารจากร้านเราก็เอามาลงหลุม แล้วก็นู่นก็จะเป็น เลนเพาะชำเห็ด เห็ดมิลกี้
แต่เรายังบ่รู้จักวิธีการแปรรูปเตื้อนะเจ้าตอนนี้
เจ้า
ค่ะ
เพราะมันที่มันออกดกๆแล้วอ่ะ
หลังจากที่มันออกแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มหู้แล้วว่าเขาจะต้องเนี่ยว่า
ถ้ามีผล
แบ่ง
ใช่
แบ่ง
ก็อย่างเมื่อกี้แบบนี่
เป็น 3 แถวเด้อแล้วก็ตัด
การนี่คือ
แล้วก็ไล่
เจ้า
เพื่อให้มันมีผล
เล็ก
พอมันออก เขาหู้แล้วมันประมาณบ่เกิน
ทำเนี่ย
5 ถึง 60 วัน
ตก
เจ้า
หลังจากตัดแต่งกิ่งเกี้ยงแล้วเนี่ยมันออกมา
อันนี้ก็น่ากลัว
พอมันออกกิ่งเนี่ยมันออกพร้อมหน่วย
อืม
กิ่งกับหน่วยมันยังออกมาด้วยกันเลย
เจ้า
ตัวเองลืมเอาโฟมไปลงแล้ว
แล้วมันก็ออกตลอดปี อืม
มันก็ออกมันเขาก็วนในโรเตทอ่ะ
เจ้า
ไอ้ตรงนี้ออกไปเขาเก็บอันนี้หมดกับพอดีอันใหม่ออก
เกี่ยวกับ
เจ้า
วัฒกรรม
เขาอยากเก็บมันเขาอยากพยายามอย่างให้ได้2 เดือนก็คือทั้งปี
อืม
เรานี่เป็นไซส์ใหญ่เราก็จะได้ลดขนาดลงค่ะอาจารย์ ค่ะแต่ถ้าของเรานี่เราจะพอดีค่ะอาจารย์เนาะแต่ถ้าบางคนที่ไปรษณีย์นี่เขาก็จะมีเกษตรกรหรือมีคน
ผู้ใหญ่เชิญแล้วผู้ใหญ่เชิญแล้ว
พวกไหนเขาอยากใช้เขาก็จะอยากได้ เล็ก
พี่กดเลย
ปกติคนไม่ค่อยชอบทานรสชาติ ลองค่ะอาจารย์มันต้องลอง <laughs> แล้วคนที่ชอบใช้คือมันปกติเราทานแล้วมันจะ เราจะไม่ค่อยชอบเจ้า
เจ้า
นี่ทั้งหมดเลยค่ะอันนี้ก็เป็นขนมเปียกปูนมูนี่ทำมาจากมันบุรีทั้งหมดเลยเจ้า เนี่ยค่ะก็จะมี
นี่พรุ่งนี้แกทำก็เปียกปูนอ่ะแกทำพ่อ
ทำได้เจ้านี่นะคะเจ้าเนี่ยค่ะมันจะมีเปียกปูนแบบสีเขียวจากใบกับสีม่วงจากผลนะคะอาจารย์แล้วก็โรยด้วยธัญพืชค่ะ
ทำเจ้า
เจ้าแต่ที่นี่จะเป็นประมาณอาหารออร์แกนิกอย่างประมาณเนี้ยเจ้าและมูนี่ทั้งหมดเลยค่ะเฮ็ดที่นี่เพาะที่นี่นะเจ้าอาจารย์ที่อาจารย์ไปดูมาเกี้ยค่ะเฮ็ดเมลกี่แล้วเปิ่นก็จะเลยทำมาเป็นเมนูอาหารทั้งหมดนี่เลยนะคะ
เพราะอย่างแรกคือวิตามินซีละใช่ไหม
อันนี้เป็นขนมตีอันนี้เป็นทับทิมกรอบที่ทำมาจากมันบรีอันนี้มอพะเยามาจ่วย อันนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดนะคะอันนี้ก็จะเป็นซอส
ในเมนูทั้งหมดจะเป็น
นะจ๊ะ
มัลเบอรี่
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกมันเบอรี่ทั้งหมดค่ะอาจารย์เจ้าอันนี้ก็จะเป็นเฮดมิลกี้ตีของเฮาผลิตเองนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นลาบเฮดอย่างนี้นะจ๊ะทุกอย่างจะเป็นมันเบอรี่ค่ะโดยเฉพาะวัยรุ่นจะชอบยำ ขนมจีนนี่จะเอามายำอร่อยมากค่ะอาจารย์นี่นะคะ วันนี้เลยเจ้านี่ใช้ทั้งหมดเลยค่ะอาจารย์แล้วที่นี่ถ้าไขมาต้องกินผัดไทยเลือกองแล
มา
ทีนี้คือขึ้นจืดที่สุดแล้วทุกคนจะต้องซื้อกลับบ้านก็คือผัดไทยเลือกองแลที่ขึ้นจืดที่นี่นะเจ้าค่ะ
signature เลยเนี่ย
ค่ะเป็น signature
หนึ่งเดียว
เปิดพระอบ
พบนางโมลา
พบ
นางโบราณ
ว่า
เนี่ยแกะให้หน่อย ขอคุณตุ๊ก่อน
ครัว พี่สุชาติสัวคุณตุ๊
นี่คือเมืองมะม่วง
ที่โรงแรมนี้เปล่าคะอาจารย์
ไม่เห็นเหรอ
ความหมายของร้านเลอกองแล
อ่ะ
จริงๆคำว่ากองแลเนี่ยเป็นชื่อหมู่บ้านที่ร้านเราตั้งอยู่ ที่นี่คือหมู่บ้านใหม่กองแลกองแลนี่เป็นภาษาเหนือ กองก็คือถนน แลก็คือดูแลมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คำว่าเลอเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศส หมายความว่า the หมายความว่า the ทีนี้พอกองแลเนี่ยพี่ตู้อยากให้ คนเขาจำได้ง่าย ก็เลย มัลเบอรี่เลอกองแลเนี่ยดูมันคล้องจองกัน แล้วก็จำง่ายแล้วก็ดูเดิน ทีนี้บางคนก็ถามว่าอยู่ไหนอยู่เลอกองแล จริงๆก็คือบ้านกองแลนั่นเอง
ค่ะ
อันนี้เป็น welcome drink เป็นปีมงคลแก้วตามนามปี ที่เกิด ดังนั้นผู้ที่จะได้กินจากแก้วปีเกิดจะเป็นมงคล